เอเฟโซบทที่สี่ข้อสิบสาม จนกว่าเราทั้งปวงจะบรรลุถึงการเป็นผู้ใหญ่อย่างเต็มที่ และบรรลุถึงขนาดตามรูปร่างแห่งความบริบูรณ์ของพระคริสต์ สิ่งที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับชีวิตก็คือการเติบโต ถ้าไม่มีการเติบโตก็หมายความว่าไม่มีชีวิต หรือมีบางสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราทั้งหลายจึงต้องการการเติบโตในชีวิต แพทย์ทุกคนรู้ว่ายาที่ดีที่สุดก็คืออาหาร ถ้าคนคนหนึ่งกินได้อย่างถูกต้องและเพียงพอ การบำรุงเลี้ยงที่ได้รับจากอาหาร ก็จะรักษาอาการป่วยไข้และความอ่อนแอทุกอย่าง ถ้าวิสุทธิชนทั้งหลายได้รับการป้อนเลี้ยงจากองค์พระเยซูเจ้าอย่างถูกต้อง ผ่านไปสักระยะหนึ่ง ความตายทุกอย่างก็จะถูกชีวิตกลืนกินจนหมด เราต้องมองเห็นว่าเพราะเหตุใดหลักความจริงคือขั้นตอนที่จำเป็นต่อเราในการที่จะได้รับพระเจ้ามาเป็นความสว่าง หรืออาจพูดได้ว่าเพราะเหตุใดนอกเหนือไปจากพระเจ้าแล้ว เรายังต้องการพระคำอีก ถ้าปราศจากพระเจ้า พระคำก็ไม่ใช่ความสว่างหรือชีวิตต่อเรา ตัวพระคำเองไม่ใช่ความเที่ยงแท้ พระคำคือการตรัสของพระเจ้า พระวจนะของพระองค์ และตัวของพระเจ้าเองก็คือเนื้อหาคือความเที่ยงแท้ของพระคำ อย่างไรก็ตาม ถ้าปราศจากพระคำ มนุษย์ก็ไม่สามารถรู้จักพระเจ้าได้ ถ้าปราศจากพระคำของพระเจ้า เราก็ไม่สามารถรู้จักพระเจ้าผู้เป็นความสว่างและชีวิตได้ การอ่านพระคำทำให้เรารู้สึกถึงความใหม่สด รู้สึกถึงความชุ่มชื่น ท่านยิ่งอ่านยิ่งรู้สึกว่ามีการหล่อเลี้ยง ท่านยิ่งอ่านภายในก็ยิ่งมีความอิ่มเอม ท่านยิ่งอ่านภายในก็ยิ่งอิ่มหนำ ยิ่งมีกำลัง ยิ่งเข้มแข็ง ยิ่งเติบโต สรรเสริญพระเจ้าสำหรับพระคำมากมาย มากกว่าหนึ่งร้อยเล่มของห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย รอคอยท่านที่รักและแสวงหาพระเจ้า รักพระเจ้าก็ต้องรักพระคำของพระเจ้า เอเมน.